วันนี้เราอยู่กับ มิสซิริ น่ารัก วันนี้เราจะมาเอาตัวรอดกันนะคะ ส่วนวันนี้ก็มาคนเดียวนะ ไม่ได้มีอะไรมาก แค่มาคนเดียว เพราะ มาคนเดียวจริงๆนะคะไม่ได้มากับใคร เออ กูมาคนเดียว
บั๊กนะครับ เกิดบั๊กบั๊กนะครับ เกิดบั๊กแบตแบตผมหมดแบตก็เลยไม่ได้เล่นก็เลยไม่ได้เล่นนะครับรอแม่ผมมารอแม่ผมมารอแม่ผมมาประมาณรอแม่ผมมาประมาณสองทุ่มเวลาเราจะทำคลิปตอนเวลาสองทุ่มนะครับ
ไม้ก่อนเราตัดไม้ก่อน เราต้องตัดไม้เราต้องตัดไม้
ให้น้องๆให้น้องๆ
ถ้า ถ้าครบสองทุ่มปุ๊บให้น้องๆรีบมาดูช่องพี่เลยครับ
ถ้า ถ้าครบสองทุ่มปุ๊บให้น้องๆรีบมาดูช่องพี่เลยครับ
ใช่ ใช่
อ่าพี่เขาจะมาคนเดียวแต่พี่เขาก็จะมาคนเดียวแต่พี่เขาก็สนุกสนานได้นะครับ
อ่าพี่เขาสนุกสนานได้นะครับ
โอเค โอเค
หลังจากนั้นแล้วก็ทำการค้าไม้ก่อนนะ
หลังจากนั้นแล้วก็ทำการค้าไม้ก่อนนะ
อันดับแรก
ตัดไม้
อันดับแรก
ตัดไม้
ทุกคนครับผมมีคำถามให้ทายครับมีคำถามให้ทายครับ
ทุกคนครับผม
ก็คือ
ก็คือ
สิบสองบวกสิบสองได้เท่าไหร่คอมเมนต์มาใต้ล่างนะคอมเมนต์มาใต้ล่างนะ
สิบสองบวกสิบสองได้เท่าไหร่ครับ
โอ้ยใครๆก็ตอบ
ครับ
โอ้ย
ได้ใครๆก็ตอบได้
เออไม่ เอาเถอะไม่เอาเถอะ
เออ
ได้ยี่สิบหกไงล่ะ ได้ยี่สิบหกไงล่ะ
หัวปะเนี้ย หัวปะเนี้ย สิบสองคูณสิบสองเว้ยสิบสองคูณสิบสองเว้ย
ใครก็ตอบได้ ถ้าเป็นน้องๆหนูๆทุกคน
ใครก็ตอบได้
ถ้าเป็นน้องๆหนูๆทุกคน
เออทุกคน เออทุกคนอย่าไปเชื่อพี่อัญชันหัวหมิ่งนะครับ <laughs> หลอกเล่นพี่อัญชันหัวห
อย่าไปเชื่อ
อีเหี้ย
มิ่งนะครับหลอกเล่นหมดเลย หลอกเล่น
มันเกิดมึงยังจำไม่ได้เลยมั้ง
หลอกเล่นหมดเลย เฮ้ยทำคลิปอยู่นะเฮ้ย
มันเกิดมึงยังจำไม่ได้เลยมั้ง
เฮ้ยทำคลิปอยู่นะเฮ้ย คือวันนี้นะครับผมไม่ได้เล่นนะครับเพราะแบตมันหมดอ่ะคือวันนี้นะครับผมไม่ได้เล่นนะครับเพราะแบตมันหมดอ่ะ
คือผม
ทุกคน
คือผม
ได้สิได้ยินเสียงอะไรก็กราบขออภัยได้นะครับเพราะเสียงทีวีอะไรก็
คือคน ได้สิได้ยินเสียงเนาะ
อืม
กราบขออภัยได้นะครับเพราะเสียงทีวีเนาะ
อืมโอเค แล้วก็ไปคาบไม้กันต่อ
โอเค
ยาวๆเนาะตัดไม้ยาวๆไปคาบไม้กันต่อ
แล้วก็ จะจะตัด speedrun ให้ดูนะคะ
ยาวๆเนาะตัดไม้ยาวๆโอเค
จะจะตัด speedrun ให้ดูนะคะ
โอเค